ค่อยมาค่อยยังบ่ลุยเถอะ
ตอนนี้ก็อ้ายน้องเฮาก็
เอาสิเมือนำเด็กน้อยนี่นะ บ่ลุยนะ
กำลังสิเฮ็ดอะไร
มองได้นี่นะ ไปลงมองได้
เจ้าสิเอารถขึ้นเฮือนำเขาบ่
มันง่ายเลยก็มองนี่นะ
โอ้ แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย คันแดดออกมื้อนี้หมดมื้อแล้วแม่นน้ำลดหลาย ตอนนี้หั่นเด้ เออ <laughs> อีหยังสิเป๊ะขนาดนั้นวะติ มาพอดีเป๊ะเลย
ขับบ่ได้ ขับบ่ได้ มันก็ได้ใส่ไปนี่เลยรถนะ
อ้ายน้องเฮาก็กำลังสิเอารถขึ้นเฮือข้ามไป เพราะน้ำหม่องนี้แฮง ลุงเสียงเราบอกว่าหลายคันแล้วที่ลุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
ตายมากกว่าไหม ข้อยรู้สึกว่ามา ข้อยมาวานนี้น้ำน้อยกว่านี้ได้
เออ น้อย
น้ำน้อยกว่านี้ นี่ข้อยเบิ่งฮอบนี่ก็ฮู้นี่ น้ำน้อยนี่แฮงบ่ เออ วานนี้น้ำน้อยกว่านี้
แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย คันมื้อนี้ฝนบ่ตกหมดมื้อน้ำก็สิลดแหละ ขากลับมาน่าสิให้มันลดไหลลินๆ ก็ยังไคอยู่ได้เนาะ
ไหลลินๆ รถเฮาเข้าไปฮอดในพุ่นเลย
เออ
เครื่องหั่น
โอ้ คักเลยแหละ
มันน่ะบ่ปานหั่นหั่น <laughs> เฮาสิมันมืดอย่างน้อยมันมืดพุ่นเฮามาฮอด
เออ น่าสิลดลงหลายอยู่ดอก เอาคือนอนแลงแง่งสู เอานอนแบบนั้น เออ คันนอนแบบนี้โอเค เอาในใดเจ้า
ไปบ้านเฮามาแล้ว
ออกไปแล้วแหละ
ยัง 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 ยัง
ขึ้นสูงเท่าได้แห้งได้ ให้ชุบไปซอยไปเลย ขวางไปเลย ขวางเฮือไปเลย จังได้นะจ๊ะเด้
กันเห็นวานนี้เด็กน้อยเฮ็ดว่าเฮือไปเพ้อพุ่นนะ
เอา เอา อีหลิวอีจิ๋ว เฮือล่มพุบไปข้างอยู่พุ่น เกิบกัน เกิบกันเหี้ยคู่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว
เมือละ
เอารถโตได้บักเงินมาส่งซื้อ เออ เงินมาส่งมะ เออ อีโตบ่เอา สัว <laughs> โอ้ย เออ กำลังเตรียมตัวว่าสิไปแล้วเด้ อ้าว กระตุกน้ำมันบ่เอา อ้ายข่อยก็ใจดี แบกมาให้เขา เออย่างเอาหั่นแหละ ความมั่นใจดินตีนตกพื้นหั่นเด้ ไปแล้วเด้ ไปแล้วเด้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง เฮือสิลงไปพุ่นบ่ บักแห้งโตอย่าหลิ้นแบบหั่นแม่ ดันดีๆ แม่ มันขึ้นพุ่นนะ ลงมาโลดนะ บักอินน่ะลงมาโลด ลงมาเลย เออ เจ้าสิไปเอาแข้งเอาขาดันไว้ เอาพี่น้องเอ้ย ขนาดเขาแฮงผู้ชายเด้อนี่นะ บ่ตีแล้วที่ลูกข่อย เฮือป้านหั่น เฮือลูกข่อยกันล่มป้านหัวอยู่หั่น น้องหลิวน้องจิ๋วนะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลำบากแล้ว น้ำท่วมแล้วเด้อ น้ำท่วมแล้วบ้านข่อยพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน การไปการมา นั่นเห็นบ่ คันบ่มีอ้ายเอื้อยน้องช่วยอีหลีแท้ ซุเจ้าสองผัวเมียนี่ ซุเจ้าบ่รอดบ่ บ่รอดเด้ ข่อยเว้านี่ นี่ล่ะน้ำใจชาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแยงกัน บ่ได้ปะปล่อยถิ่ม บ่ได้เห็นความลำบากของไผเป็นของเล่น ช่วยกัน เห็นแล้วจับ บ่จำเป็นต้องเอิ้นซอย นี่ล่ะน้ำจิตน้ำใจอ้ายเอื้อยน้องเฮา โอ้ ดีหลาย ดีหลาย อ้ายเวียดเฮาล่ะ กลับมามื้อนี้มาขายยาง กะลำบากแหน่จักหน่อยละอ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย <laughs> สู้ๆ จ้า พี่น้องเอ้ย สู้ๆ